الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับที่พระองค์ทรงโปรดประทานเนียมัตให้กับเราทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ และก็อิสลามที่พระองค์ทรงโปรดนำทางเรานั้นนะครับมาสู่อิสลามนั้นถือว่าเป็นฮิดายะห์เป็นการนำทางเป็นฮิดายะห์ที่ ล้ำค่าแล้วก็เป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ซึ่งจะทำให้เรานั้น ได้ใช้ชีวิตแบบเป็นมนุษย์นะครับอย่างสมบูรณ์แบบนะครับในขณะที่ คนที่ไม่อยู่ในทางนำนั้นนะครับเขาใช้ชีวิตนั้น โดยที่อัลลอฮ์นั้นได้เปรียบเสมือนว่าเป็น สัตว์เดรัจฉานนะครับในอัลกุรอานนะครับเพราะนั้นก็ขอพระองค์ทรงโปรดนำทางเราและยืนหยัดให้เรานั้นอยู่ในหนทางของพระองค์ตลอดไปจนกระทั่ง เรากลับไปหาพระองค์นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับที่ในอิสลามนั้น มีคำสอน จากอัลกุรอานและหะดีษนั้นนะครับซึ่ง เป็นคำสอนที่ ตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ว่าสิ่งใดก็ตามที่เป็นประโยชน์กับมนุษย์นั้นอ่ะอัลลอฮ์ก็จะให้ทำทุกอย่างเลยก็จะเป็นอะไรสิ่งที่ฮาลาลนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้ใช้ให้ทำด้วยนะครับแต่สิ่งใดก็ตามที่เป็นโทษต่อมนุษย์แล้วก็อัลลอฮ์ก็จะห้ามและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะมาห้ามอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนี่คืออิสลามตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักการอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สมควรที่จะภาคภูมิใจนะครับว่า อิสลามเรานั้นน่ะดำเนินชีวิตอยู่นั้นน่ะ ตามระเบียบแบบแผนที่สอดคล้องกับธรรมชาติของเราเองนะครับเราไม่ได้จะทำอะไรในสิ่งที่ค้านกับธรรมชาติของสุขภาพเราหรือว่าธรรมชาติของมนุษย์นั่นเองนะครับเพราะนั้น ตอนนี้นะครับ เราเนี่ยสมควรที่จะ ถือ ยึดมั่นสโลแกนที่ว่าซามิอะนาวะอาตอนาเราก็คือมุสลิมมุมินเนี่ยนะครับเราได้ยินอัลลอฮ์ได้ยินรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวนะครับวะอาตอนาและเราก็เชื่อฟังปฏิบัติตามนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งใดก็ตามที่เป็นหลักการอัลกุรอานหลักการอิสลามที่มาจากอัลกุรอานและหะดีษนั้นนะครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมนุษย์ยังคิดค้นไม่รู้ยังไม่รู้จักและไม่รู้ว่ามันมี ความเร้นลับอะไรอยู่ข้างหลังมันมีผลดีมันมีฮิกมัตอะไรอยู่ข้างหลังในเบื้องหลังแต่วันเวลาผ่านไปเนี่ยเมื่ออะไรเมื่อวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าเนี่ยก็อัลลอฮ์ให้สติปัญญามนุษย์เนี่ยได้คิดค้นได้ ซึ่ง เป็นไปตามที่อายะห์กุรซีบอกนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมที่บอกว่า ยะละมุมาบัยนะไอดีฮิมวะมาคอลฟะฮุมวะลายุฮีตูนบิชัยอิมมินอิลมิฮิอิลลาบิมาชาอะอัลลอฮ์นั่นน่ะจะรู้จักรู้ทุกอย่างเลยที่อยู่อะไรอยู่เบื้องหน้าพวกเขาเนี่ยยะละมุมาบัยนะไอดีฮิมอัลลอฮ์รู้จักทุกอย่างเลยสิ่งที่อยู่ข้างหน้าพวกเขานะครับ เป็นความรู้ทั้งหมดเนี่ยอัลลอฮ์รู้หมดเลย แต่ถ้าว่ามนุษย์เนี่ยไม่สามารถรู้อะไรที่เป็นความรู้ของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์รู้ทั้งหมดในโลกจักรวาลเนี่ยนะครับสิ่งลี้ลับต่างๆนั่นนะครับอัลลอฮ์จะให้เขารู้อิลลาบิมาชาอะยกเว้นสิ่งที่มนุษย์ ยกเว้นสิ่งที่อัลลอฮ์ประสงค์ให้มนุษย์รู้อะไร มนุษย์ก็จะรู้เพราะนั้น ในอวกาศที่มันไกลเป็นร้อยๆ ปีแสงอะไรเนี่ยนะครับ มนุษย์ยังไม่ค้นยังค้นไม่พบนะครับว่ามีอะไรบ้าง อาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ มนุษย์ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นทำนองเดียวกัน ในหลักการตอนนี้ ที่ภาคใต้ของแคลิฟอร์เนียนะครับมีไม่จำไม่ได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยหรือว่าเป็นองค์การที่ค้นคว้าต่างๆค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาได้ค้นพบแล้วว่า มนุษย์เราเนี่ย มันมีเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยมัน มีเวลาของมันมันมีอะไรมันมีอายุของมันถ้าเผื่อว่ามันหมดอายุแล้วเนี่ยมันก็จะตายแล้วก็มันก็จะกลายเป็นอะไรกลายเป็นเซลล์ที่เสียแล้วก็จะเป็นโทษต่อร่างกายเพราะฉะนั้น เขาค้นพบว่าเขาค้นคว้าอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาก็อาจจะเอา ไม่ทราบว่าเป็นอาจจะเป็นการตั้งใจหรือว่าอาจจะเป็นโดยบังเอิญนะครับว่า เขาค้นพบว่าคนเราเนี่ย ถ้าอดอาหารติดต่อกัน3วันเนี่ยนะครับ จะทำให้เซลล์เหล่านี้ตายแล้วก็กำจัดเซลล์เหล่านี้ให้ออกไปจากร่างกายโดยไม่ทราบผมจำไม่ได้ว่าด้วยวิธีใดนะครับเซลล์ต่างๆที่มันจะเป็นเซลล์ที่เสียแล้วก็จะเป็นพิษต่อร่างกายเนี่ยมันจะถูกกำจัดไปโดยการที่เรานั้นถือศีลอด3วันหมายถึงว่าเขาบอกว่าการอดอาหารติดต่อกัน3วัน ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็ได้บอกเราแล้วว่าให้เราถือศีลอดวันที่13 14 15ตามเดือนฮิจรีนะครับนี่ก็เป็นอะไรนี่ก็เป็นคำสอนตั้งแต่ 1,400 กว่าปีมาแล้วที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นบอกกับเราสนับสนุนให้เรานั้นกระทำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมน่ะก็ได้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่ามันคือผลประโยชน์ต่อร่างกายเราเมื่อเราถูก เมื่อเซลล์ที่เสียเนี่ยมันถูกกำจัดไปแล้วเนี่ยทำให้ มนาก็คือความ การปกป้องหรือว่าการภูมิคุ้มกันเนี่ยมันก็จะแข็งแรงขึ้น ครับการที่จะเป็นเชื้อเป็นโรคนู่นเป็นโรคนี่ ก็มีโอกาสน้อยลงเพราะอะไรเพราะว่าภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้นจากการที่เซลล์ที่ไม่ดีเนี่ยถูกทำลายไปเพราะฉะนั้น ก็ขอให้เรานั้นภาคภูมิใจนะครับว่าเราอยู่ในศาสนาที่ผู้ให้ศาสนามาเนี่ยคือผู้ที่รู้ ในโครงสร้างของเราว่าอะไรเป็นอะไรด้วยเหตุนี้อัลลอฮ์จึงสอนให้เราเนี่ยละทิ้งสิ่งที่ให้โทษต่อร่างกาย สิ่งต่างๆที่เป็นระบบระเบียบที่มันให้โทษต่อร่างกายให้โทษต่อระบบการเป็นอยู่ของมนุษย์ด้วยกันเนี่ยอัลลอฮ์ห้ามทั้งหมดเลยนะครับ แต่ทีนี้ว่าเราเนี่ย ไม่สนใจแล้วก็เราไม่รู้ว่าเรามีสิ่งที่มีค่าอยู่กับเราที่มาจากอัลกุรอานและหะดีษนั่นเองเราจึงสูญเสีย ผลประโยชน์ต่างๆแล้วก็คุณค่าต่างๆแทนที่เราจะได้เป็นอะไรเป็นผู้นำของศาสนิกอื่นแต่กลับกลายเป็นว่าเรานั้นก็ไม่ได้นำเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้นะครับเพราะฉะนั้น ก็จึงอยากจะให้ เรากลับมาหาตัวเองแล้วก็ คิดให้ควรคิดให้ควรเสียใหม่นะครับว่าที่เราอยู่เนี่ยทุกวันเนี่ยเราทำหน้าที่ที่อัลลอฮ์มอบหมายให้กับเราแล้วหรือยังในการที่ว่าเราจะเป็นผู้ที่ว่านำเอาอิสลามมาใช้แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับศาสนิกอื่นที่เขาไม่ได้อยู่ในทางนำนะครับเพราะฉะนั้นอัลกุรอานอายะหนึ่งนะครับที่ผมจะนำมา อ่านในวันนี้ก็คือ อัลลอฮ์กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลอาราฟนะครับอายะที่32ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม กุลมันฮัรรมะซีนะตัลลอฮิลลตีอัครจลิอิบาดิฮิวัตฏอยยิบาติมินัรริซก กุลฮิยะลิลลซีนะอามานูฟิลฮายาติดดุนยาคอลิศะตัยยะมัลกิยามะฮ์ กะซาลิกะนุฟัศซิลุลอายาติลิกอมิยะละมูน ซึ่งมีความหมายว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่า ใครกันเล่าที่จะห้ามนะครับห้ามไม่ให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ย ใช้นะครับนำแสวงหาผลประโยชน์หรือว่าใช้ สิ่งต่างๆที่เป็นความสวยงามที่อัลลอฮ์ประทานให้กับที่เป็นริสกีให้กับเราเนี่ยในแผ่นดินเนี่ยนะครับ ที่เป็นริสกีให้กับเราเนี่ยใครเล่าที่จะห้ามให้เราอุปโภคบริโภคสิ่งที่ดีๆเนี่ยสิ่งที่สวยงามเนี่ยใครบ้างที่ จะมาห้ามหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าเป็นไปได้ที่คนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ยจะสามารถนำเอาสิ่งที่ดีๆเนี่ยมาใช้ ยกตัวอย่างนะครับเช่น รถที่ดีๆรถหรูๆเนี่ย ยกตัวอย่างในเรื่องของเครื่องใช้ไม้สอยเนี่ยนะครับรถยนต์ที่ดีๆที่หรูๆเนี่ย มุสลิมเนี่ยถ้ามีเงินจำนวนมากเนี่ยแล้วก็ให้ซะกาตแล้วเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะใช้รถหรูๆแพงๆ แต่ การที่ใช้รถหรูๆแพงๆเนี่ย ให้เขาเนี่ยก่อนที่จะได้เงินมาเนี่ยก็ต้องได้มาในสภาพที่ว่าถูกต้องที่เราพึงพอใจหมายถึงว่าการแสวงหาปัจจัยยังชีพนั้นจะต้องไม่มาละทิ้งการละหมาด นะครับแล้วก็เมื่อได้เงินมาแล้วก็เขาก็บริจาคซะกาตตามที่อัลเลาะห์ทรงกำหนดไว้แล้วแล้วก็มีเงินเหลืออีกเขาก็สามารถที่จะใช้ของแพงๆได้แต่ว่าอย่าได้ให้สิ่งที่แพงๆที่เราใช้เนี่ยใช้ไปเพื่อดุนยาอย่างเดียวแต่ไม่ได้ใช้เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ไม่ได้ใช้เพื่อที่เราจะได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮ์นะครับเพราะนั้นนี่คืออะไรนี่คืออัลลอฮ์นั้นได้ให้ เงื่อนไขวิธีการว่า แม้แต่อาหารที่ดีๆก็ตามแต่เนี่ยอาหารที่ดีๆที่อร่อยๆเนี่ยมนุษย์ก็ใช้รับประทานได้แต่ว่าเมื่อรับประทานแล้วนะให้ชุกุรต่ออัลลอฮ์ให้ตอบแทนบุญคุณของอัลลอฮ์และอย่าได้ให้สิ่งเหล่านี้มาทำให้การละหมาดการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้นได้ บกพร่องนะครับจากเขานะครับเพราะนั้น ก็ แล้วก็อัลลอฮ์บอกว่าสั่งให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ากุลจงกล่าวเถิดว่าฮิยะลิลลซีนะอามานูฟิลฮายาติดดุนยาของดีๆของสวยๆความสวยงามที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยในโลกดุนยาเนี่ยมันเป็นอะไร เป็นสำหรับที่ กุลฮิยะลิลลซีนะอามานูสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับที่จะใช้มันไปในโลกดุนยานี้นะครับ แต่ ใช้ในโลกดุนยาเช่นเดียวก็แต่ถ้าว่าคนที่ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ก็สามารถใช้ได้แต่ถ้าว่าอะไรแต่เมื่อถึงวันกิยามะฮ์แล้วอะไรจะเกิดขึ้น คอลิซตันเยามัลกิยามะห์ หมายถึงว่าในวันกิยามะฮ์เนี่ยสิ่งเหล่าความสวยงามต่างๆเนี่ยจะเป็นสำหรับผู้ที่ศรัทธาเท่านั้นเองในวันกิยามะฮ์นะครับผู้ที่ไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ในโลกดุนยาเนี่ยเมื่อไปถึงวันกิยามะฮ์แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ได้รับสิ่งเหล่านี้นะครับ กะซาลิกะนุฟัสซิลุลอายาติลิกอมียะอะละมูนทำนองนี้แหละที่อะไรที่เราก็คืออัลลอฮ์นั้นน่ะได้แจกแจงอายัดกุรอานของพระองค์หลักการของพระองค์ที่อยู่ในอัลกุรอานเนี่ยเพื่อที่มนุษย์นั้นจะได้รู้นะครับจะได้เข้าใจนะครับเพราะนั้น นะครับ จึงอยากจะ ขอให้นะครับขอให้เราเนี่ยนะครับ ตรวจสอบตัวเราเอง นะครับว่าในการใช้ชีวิตของเราเนี่ย เราได้ ให้ความสมดุลกับโลกนี้กับโลกหน้าเนี่ยแล้วหรือยังนะครับยกตัวอย่างเช่นว่าการละหมาด5เวลาเนี่ยคือบททดสอบอันแรกเลยที่เราบอกว่าอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์ฉันขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์องเดียวและท่านนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของพระองค์นั้นอ่ะคำชะฮาดะห์เนี่ย ไม่ใช่กล่าวกันง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ย จะกล่าวชะฮาดะห์นี้หรือไม่น่ะมันเป็นอะไรอิสระสำหรับคนคนหนึ่งที่จะเลือกแต่เมื่อเขาเลือกจะกล่าวคำนี้แล้ว สิ่งที่ตามมาคืออะไรคือบทบัญญัติที่บังคับเขาแล้วนะครับแต่ถ้าคุณจะไม่นมาดคุณก็ออกจากอิสลามก็ได้นี่ไม่เป็นไร แต่ถ้าว่าเมื่อคุณเลือกแล้วว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์คุณก็ต้องปฏิบัติการนมาด5เวลาแต่ถ้าคุณไม่นมาด5เวลาเนี่ยแสดงว่าคุณน่ะ ไม่ได้สัตย์จริงแล้ว ในคำกล่าวที่ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์องเดียวนะครับและท่านนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของพระองค์เนี่ยนี่คือคำชาฮาดะห์ที่เราจะต้องใช้ชีวิตของเราทั้งชีวิตเนี่ย ยืนยันว่าชาฮาดะห์ของเรานั้นเป็นชาฮาดะห์ที่ สัตย์จริง เพราะในอัลกุรอานก็บอกในซูเราะห์อัลอันกะบูตก็บอกว่า คิดหรือว่าจะพูดว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วใช้ชีวิตแบบสบายๆ เพราะนั้นเราต้องฝืนใจนะครับเราต้องฝืนใจในการที่เราจะนอนเนี่ยการนอนของเราในเวลาที่อัลลอฮ์สั่งให้นมาดเนี่ยแสดงว่าการนอนอ่ะมันอาจจะเป็นชิริกก็ได้ นะครับที่ว่ามันอ่ะมีอำนาจเหนือตัวเรามากกว่าอัลลอฮ์ที่บอกว่าฮัยยะอัลศอลาฮ์ฮัยยะอัลฟะลาห์นะครับจงมาสู่การนมาดจงมาสู่การอะไรความสำเร็จเพราะฉะนั้นความสำเร็จที่ว่าเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นในโลกดุนยาเนี่ยแต่เมื่อถึงวันกิยามะฮ์แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าความสำเร็จนั้นเป็นอย่างไรและเมื่อนั้นน่ะเราไม่สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตในโลกดุนยาได้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามุสลิมเราเนี่ยนะครับยึดมั่นในอิสลามจริงๆเนี่ยนะครับเราเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีศรัทธามีสติปัญญาที่ดีนะครับเพราะอะไรเพราะเราเนี่ยได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเรา เราอย่าคิดว่าชีวิตนั้นมีอยู่แค่ดุนยาชีวิตของเรานั้นอ่ะมีอยู่ในท้องมารดาอยู่ในดุนยาแล้วก็อยู่ในอะไรอยู่ในกุโบร์วิญญาณเรายังอยู่และชีวิตเราจะกลับมาในโลกอาคิเราะห์แต่มุสลิมเนี่ยเป็นคนที่มีสติปัญญามองอะไรมองชีวิตเนี่ยตลอดรอดฝั่งจนกระทั่งถึงชีวิตในโลกอาคิเราะห์แต่คนกาเฟรน่ะมองชีวิตเฉพาะในดุนยาด้วยเหตุนี้แหละคนมุมินน่ะคือผู้ที่มีสติปัญญาและอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานให้เราสังเกตนะครับให้เราสังเกตชั้นฟ้าสังเกตอะไรต่ออะไรเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลย นะครับที่คนคนหนึ่งเนี่ยใช้สติปัญญาคิดแล้วเขาเห็นว่าโลกจักรวาลเนี่ยยิ่งใหญ่ไพศาลมาก โลกเราเนี่ยเป็นแค่จุดเดียวเมื่อเทียบกับจักรวาลเนี่ยความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์และที่พระองค์ทรงสร้างเรามาเนี่ยในระบบต่างๆที่มันละเอียดอ่อนมาก ถ้าขาดสมดุลบางอย่างเนี่ยมันจะทำให้เกิดความไม่สบายหรือว่าเกิดผลในร่างกายของเรา อันนี้คือ เมื่อเรารู้ถึงอะไรรู้ถึงความละเอียดอ่อนและความยิ่งใหญ่ของเราในการสร้างร่างกายเรามาเนี่ย เราก็จะต้องยอมสยบเลยนะครับถ้าเราคิดดูเนี่ยเราจะต้องยอมสยบเลยเราไม่สามารถที่จะเอาดุนยาเล็กๆน้อยๆที่เวลาจำกัดเนี่ยมาแลกกับความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ที่ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วส่งอัลกุรอานมาส่งท่านนบีมาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสัจธรรมเหล่านี้เป็นความยิ่งใหญ่ที่เราเนี่ย ไม่สมควรเลยและเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับคนที่มีสติปัญญาที่ดีเนี่ยนะครับที่จะเอาความสุขสบายในโลกดุนยาเนี่ยมาแลกกับความยิ่งใหญ่เหล่านี้มาแลกกับความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์แล้วก็นรกที่มันรอเราอยู่ที่เราจะเอามาแลกเหรอกับความสุขสบายที่เราทิ้งละหมาดนะครับทิ้งละหมาดเพื่อที่จะมาให้ได้ซึ่งเงินทองเหล่านี้นะครับซึ่งเงินทองเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยเราจะมีความสุข เพราะว่าอะไรเพราะว่ายถากรรมชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในพระอุ้งพระหัตถ์ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้เราเป็นอะไรจะไม่สบายหรือจะให้อะไรนั้นหรือเราเมื่อเรารวยๆแล้วอัลลอฮ์จะให้เราเกิดอุบัติเหตุแล้วเงินต่างๆที่เราทุ่มเทมันอะสูญหายหมด เพราะฉะนั้นขอให้เราเนี่ยขอให้เชื่อว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอต้องพึ่งพาอัลลอฮ์อยู่ตลอดแต่เหตุไฉนเราจึงลืมพระองค์ได้ด้วยเหตุนี้อัลลอฮ์จึงบอกว่ายาอายุฮัลอินซานมาฆรกะบิร็อบบิกัลกะรีมอัลลอฮ์ทรงสนทนากับมนุษย์ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าคนมุสลิมหรือว่ากาเฟรแล้วว่าโอ้มนุษย์เอ๋ย อันใดเล่าที่หลอกลวงเจ้าให้เจ้าละทิ้งอัลลอฮ์เนี่ยนะครับทั้งที่เจ้าน่ะเป็นผู้ที่อ่อนแอ แต่ทำไมเจ้าจึงได้ละทิ้งอัลลอฮ์อัลลอฮ์ทรงให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่เจ้านะครับเพราะนั้นขอให้เรานั้นนะครับมุสลิมเนี่ยขอให้เราที่เป็นมุสลิมและมุมินเนี่ยตรวจสอบตัวเราเองว่าเราเนี่ยทุ่มเทเพื่ออาคิเราะห์มากน้อยเพียงใด และสิ่งที่ได้มาเนี่ยเราใช้ไปในทางใดนะครับขอให้เราทุ่มเท เพื่อโลกอาคิเราะห์ให้มากๆด้วยในขณะที่เราเนี่ยทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ได้เงินทองเพื่อให้ได้เศรษฐกิจที่ดีและก็ความเป็นอยู่ในโลกนี้ที่ดีเนี่ยขอให้เราทุ่มเทเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของเราในโลกอาคิเราะห์ด้วยเช่นเดียวกันอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม